สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะสำหรับภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องการใช้ preposition on นะคะ ร่วมกับคำว่า is นะคะ เนื้อหาวันนี้นะคะจะเป็นยังไงนั้นมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนต้องรู้จักกับคำว่า is ก่อนนะคะ is เป็น verb หรือว่าเป็นกริยานะคะ แปลว่าเป็นอยู่หรือว่าคือนะคะ จะใช้ตามหลังคำนามนะคะ มาดูคำต่อไปค่ะที่นักเรียนต้องรู้จักคือคำว่า on นะคะคำว่า on นะคะเป็น preposition หรือเป็นคำบุพบทชนิดหนึ่งนะคะ โดยก่อนอื่นต้องรู้จัก preposition ก่อน preposition แปลว่าคำบุพบทที่แปลว่าคำที่บอกตำแหน่งทิศทาง เช่นคำว่า on in under on แปลว่าบนนะคะ in แปลว่าใน under แปลว่าล่างนะคะ โดยในบทเรียนนี้เราจะเรียนเรื่อง preposition on ที่แปลว่าบนนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคการใช้ is ร่วมกับ preposition เพื่อเป็นการบอกตำแหน่งกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะมาดูประโยคเกี่ยวกับการใช้ is ร่วมกับ preposition ประโยคที่หนึ่งค่ะ เรื่องอะไรคะตัวนี้ เออแมวใช่ไหม แมวอยู่บนเสื่อนะคะ หากเราต้องบอกว่าแมวอยู่บนเสื่อเราจะต้องใช้คำว่าอะไรคะ ตัวนี้นะคะแมวคือ a cat นะคะ และเสื่อคือ a mat ใช่ไหมคะ a cat a mat และอยู่บนคือ is on นะคะ รวมประโยคเลยค่ะ A cat is on a mat. A cat is on a mat. แมวอยู่บนเสื่อนักเรียนคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นประโยคหนึ่งประโยคนะคะ วิธีการสังเกตง่ายๆเลยค่ะ จะขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ และลงท้ายด้วยจุดนะคะ มาดูกันค่ะ ประโยคที่สองนะคะ หากเราต้องการจะบอกว่าค้างคาวอยู่บนหมวกนะคะ รูปนี้นะคะ ค้างคาวอยู่บนหมวกนะคะ เราจะต้องพูดว่ายังไงคะ ค้างคาวคือ a bat ใช่ไหม และหมวกคือ a hat ใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ขึ้นต้นใช้ตัวพิมพ์ใหญ่และลงท้ายเติมจุดเพื่อเป็นการบอกว่าเป็นการจบประโยคนะคะ ตัวนี้ค่ะ a bat a hat หากบอกว่าค้างคาวอยู่บนหมวกนะคะ A bat is on a hat. A bat is on a hat แปลว่าค้างคาวอยู่บนหมวกนะคะ ประโยคที่สามนะคะ น้องหนูอยู่บนตัวของแมวใช่ไหมคะ เราจะพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ หนูคือ a rat แมวคือ a cat หากเราจะบอกว่าหนูอยู่บนแมว เราจะต้องพูดว่า a rat is on a cat อีกครั้งหนึ่งค่ะ A rat is on a cat ประโยคที่สี่นะคะ หากเราต้องการจะบอกว่าค้างคาวอยู่บนก๊อกน้ำนะคะ เราสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ดังนี้ค่ะ ค้างคาวคือ a bat ใช่ไหมคะ และก๊อกน้ำคือ a tap ใช่ไหมคะ ค้างคาวอยู่บนก๊อกน้ำนะคะ A bat is on a tap อีกครั้งหนึ่งค่ะ A bat is on a tap ก่อนอื่นนะคะ ครูจะสรุปเรื่องการใช้ is ร่วมกับ preposition on ให้ฟังกันก่อนนะคะคำว่า is นะคะ เป็นคำกริยานะคะ แปลว่าเป็นอยู่คือในบทเรียนนี้นะคะ แปลว่าอยู่นะคะ และคำว่า on เป็น preposition ที่บอกตำแหน่งว่าเป็นในส่วนของด้านบนนะคะ โดย on นะคะ preposition on เนี่ย จะวางอยู่ระหว่างคำนามสองคำนามนะคะ ตัวอย่าง เช่นคำว่าอะไรคะคำนี้นะคะ A cat is on a mat. A cat เป็นคำอะไรคะ A cat เป็นคำนามตัวแรกนะคะ และ is เป็นกริยา on เป็น preposition หรือคำบุพบทที่บอกตำแหน่งนะคะ A mat เป็นอะไรคะ A mat เป็นคำนามตัวที่ใช้เชื่อมนะคะ ต่อไปค่ะตัวที่สองนะคะคำว่าอะไรคะคำนี้ A bat is on a hat โดยนะคะ ตัวแรกนะคะ a bat เป็นคำนามนะคะ และ is เป็นคำกริยานะคะ และ on เป็น preposition หรือคำบุพบทและ a hat เป็นคำนามตัวที่ใช้เชื่อมตัวด้านหลังนะคะสองประโยคนี้แปลว่าอะไรคะนักเรียนสองประโยคนี้นะคะ A cat is on a mat แปลว่า แมวอยู่บนเสื่อนะคะ และประโยคนี้นะคะ แปลว่าอะไรคะนักเรียน A bat is on a hat อะไรคะค้างคาวอยู่บนหมวกนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำนะคะ วันนี้นะคะครูมีแบบฝึกหัดให้เราทำห้าข้อนะคะ เป็นการบอกตำแหน่งนะคะของสิ่งของสองอย่างนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปค้างคาวอยู่บนก๊อกน้ำใช่ไหมคะคำว่าค้างคาวอยู่บนก๊อกน้ำภาษาอังกฤษต้องใช้คำว่าอะไรคะ ถูกต้องนะคะใช้คำว่า A bat is on a tap นักเรียนอย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นประโยคนะคะ ตัวขึ้นต้นตัวแรกจะต้องใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ และจบท้ายด้วยการใช้จุดเพื่อจบประโยคนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ A bat is on a tap แปลเป็นไทยว่าค้างคาวอยู่บนก๊อกน้ำนะคะ มาดูข้อที่สองกันค่ะ เป็นรูปอะไรคะ หมวกแก๊ปอยู่บนเสื่อนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ประโยคนี้ใช้คำว่าอะไรคะ ถูกต้องนะคะ ประโยคนี้ใช้คำว่า A cap is on a mat อีกครั้งหนึ่งนะคะ A cap is on a mat แปลเป็นไทยว่า หมวกแก๊ปอยู่บนเสื่อนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ตัวขึ้นต้นใช้ตัวพิมพ์ใหญ่และจบท้ายประโยคจะต้องใส่จุดนะคะ และตัวที่สามนะคะ เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปอะไรเอ่ยรูปนี้ หนูอยู่บนหมวกใช่ไหมคะ หนูอยู่บนหมวกนะคะ จะใช้ประโยคอะไรคะ ถูกต้องนะคะ ประโยคนี้จะต้องใช้ประโยคว่า A rat is on a hat. A rat is on a hat แปลเป็นไทยว่า หนูอยู่บนหมวกนักเรียนห้ามลืมนะคะ เมื่อจบประโยคแล้วจะต้องใส่จุดนะคะ และตัวขึ้นต้นประโยคใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ และข้อที่สี่นะคะ แมวอยู่บนเสื่อใช่ไหมคะ คำว่าแมวอยู่บนเสื่อภาษาอังกฤษเราใช้ประโยคอะไรคะ ถูกต้องนะคะ ประโยคนี้นะคะ แมวอยู่บนเสื่อจะต้องใช้ประโยค A cat is on a mat. A cat is on a mat แปลเป็นไทยว่า น้องแมวอยู่บนเสื่อนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นรูปหนูอยู่บนแมวนะคะ คำว่าหนูอยู่บนแมวเราจะใช้ประโยคอะไรคะ ถูกต้องนะคะ จะใช้ประโยคว่า A rat is on a cat อีกรอบหนึ่งค่ะ A rat is on a cat แปลเป็นไทยว่าน้องหนูอยู่บนแมวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะบทเรียนเรื่อง is ร่วมกับ preposition on นะคะ ยากกันไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนนะคะ จะนำสิ่งที่คุณครูสอนนะคะ ไปใช้ในการพูดประโยคต่างๆในชีวิตประจำวันได้กันนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย